สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นสลามกันเนาะ ซึ่งสลามเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบตอนนี้เล่นกันเยอะมากเลยดูดิ ใส่ไหมใส่ไหม สีนี้สวยเนาะ เอามาเลย เล่นอยู่บนที่นอนเดี๋ยวขอไปเอาของสมุด ที่มันสามารถลองเล่นสลามได้ แนะนำเป็นสมุดที่เป็นสมุดปกแข็งๆแบบนี้นะ แบบนี้ ที่มันเขียนกับปากกาได้อะ แต่ต้องหนาติดไม่ได้ด้วยนะไม่แนะนำให้ใช้กระดาษ จะใช้กระดาษก็ต้องควรใช้แบบนี้ เดี๋ยวเปิดแบบนี้ จะใช้กระดาษควรใช้แบบนี้ แต่แนะนำเป็นหน้าปกเพราะว่ามันจะไม่ติด แนะนำให้ใช้สมุดแบบนี้ มันจะไม่ติดเห็นไหม มีสีฟ้าด้วย สีฟ้าสวย สวยงามมากเลยค่ะ สีนี้ชอบมากสีนี้สวย สีออกส้มๆชมพูชมพู เลย รู้ไหมคะว่ามันบริหารนิ้วด้วยแต่ว่าถ้าเล่นแล้วควรล้างมือด้วยนะจ๊ะ <coughs> พอดีไม่สบายนะคะทุกคน ทุกคนควรรักษาสุขภาพนะคะอย่าป่วยบ่อย ทานผักเยอะๆทานผลไม้เยอะๆทานสิ่งที่มีประโยชน์ด้วยนะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ ระวังไม่งั้นมันจะติดเสื้อ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะติดเสื้อ แต่เราก็มีวิธีเอาออกโดยการขูดขูดขูดนะ ขออนุญาตทำการให้มันออกจากเสื้อก่อนนะคะเรียบร้อยออกแล้ว เล่นนี้พอแล้วเอามาเล่นสีฟ้ากันดีกว่า สีฟ้าได้แล้ว เอามาผสมกันดีกว่า โอเคค่ะทุกคนเริ่มเลย ว้าว แบบผสมยังไม่เสร็จเรียบร้อยจะเป็นสีนี้สวยมากเลย สีม่วงหรือเปล่านะ ดูนะทุกคน สำหรับวันนี้ถ้าชอบการรีวิวสลามก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ